สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชมสวัสดีครับผมเชฟโอ๊คครับ วันนี้ เราไม่ได้เจอกันนานนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูเบื้องหลังของการทำงานวันนี้ของเชฟโอ๊คนะครับที่วัดสวนแก้วนะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เรามีกิจกรรมที่วัดสวนแก้วคือ Suan Kaew Food Festi-Wat นะครับวันนี้เราจะมีทั้ง5เชฟนี่5เชฟตามนี้เลย เห็นไหมครับ5เชฟนี้คือเราจะมีการชิมอาหารจากร้านค้าบูธต่างๆนะครับเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ใน Suan Kaew Food Festi-Wat ในวันที่ 22 ถึงวันที่ 31 มีนาที่จะถึงนี้นะครับบอกเลยว่าเราทั้ง 5 เชฟจะคัดเลือกแต่อาหารที่มีรสชาติที่อร่อยอาหารที่มีคุณภาพที่ดีแล้วการันตีด้วย 5 เชฟนี้แน่นอนครับกับราคาที่จับต้องได้ เดี๋ยววันนี้เชฟโอ๊คจะพาไปดูนี่ กับงานนี้ Suan Kaew Food Festi-Wat มาเจอกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมมาถึงที่วัดสวนแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับมอเตอร์ไซคันโปรดของตัวผมเองทีนี้ เราจะ ไปดูกันนะครับว่ามีใครมาถึงกันหรือยังแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับกับที่ร้านอาหารร้านนี้เลย อยู่ในวัดสวนแก้วครับ นี่เลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ก็ดี เถาวัลย์คือตัณหาแตกขึ้นแล้วใต้ดิน ท่านทั้งหลาย เห็นเถาวัลย์นั้นเกิดขึ้นแล้วจงตัดรากมันเสียด้วยปัญญา โสมนัสซึ่งซาบซ่านภิกษุทั้งหลาย
และตอนนี้ครับผมอยู่ด้านในร้านอาหารตรงนี้เลย
สักกายสมุทัยเป็นอย่างไรเล่า
เห็นไหมครับ
ตัณหานี้ใดอันเป็นเครื่องทำให้มีการเกิด
ธรรมชาติมากครับในร้านนี้
ประกอบอยู่ด้วยความกำหนัด
เดี๋ยวเราสั่งเครื่องดื่มดีกว่า
อำนาจความเพลินทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ
มีน้ำอะไรบ้างครับลุง
กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา
มีน้ำอะไรบ้างเอ่ย
ภิกษุทั้งหลาย
ชากาแฟ
นี้เราตรัสว่า
เอา
สักกายสมุทัย
ชาเย็นดีกว่าครับลุง
ชาเย็น
ชาเย็นใช่ครับ
ในสูตรอื่นแทนที่จะตรัสว่าสักกายสมุทัยแต่กลับเรียกว่าสักกายสมุทยันตะก็
ชาเย็น
เราอยู่กันที่วัดสวนแก้วนะครับในนี้ชื่อร้านอะไรครับลุง
ชื่อเหนือหัวของสัตว์โลก
ร้านสวนแก้วเลยครับครัวแก้ว
ร้านสวนแก้วนะครับตัวสวนแก้วครัวสวนแก้วอยู่ในวัด
โลก
เรามีทั้งอาหารใช่ไหมครับลุงมีของฝากมีอะไรเยอะแยะเลย
ของฝากของใช้สมุนไพรเครื่องมือเกษตรมีดจอบเสียม
สัตว์โลกทั้งหมด ตกอยู่ในอำนาจ
มีมีดจอบเสียมด้วยมีอุปกรณ์ในการเกษตรด้วยนะครับ อยู่ในวัดสวนแก้ว
โลก
ครอบคลุมทุกอย่างเลยครับโดยเฉพาะ
ถูกตัณหาชักน
อ๋อ
สมุนไพรมีเป็นร้อยอย่างร้อยชนิดนะครับเพื่อดูแลสุขภาพ
ำโลก ถูกตัณหาฉุดดึงอยู่ รอบๆสัตว์โลกทั้งหมด
สังขารคนเรา 32ประการ
เมื่อกี้เห็นมีแวบๆมีจุดนวดด้วย นวดเท้าด้วย
ครับ
นวดตัวด้วย
นั่นแหละ
ตัณหา
นะครับ อยู่ในวัดสวนแก้วนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรไทยต่างๆนะครับ
สังโยชน์อย่าง
หรือจะเป็นของแห้งนี่เลย
ทั้งหลาย
มีเครื่องดื่มด้วย อันนี้เป็นอะไรปลา
เราไม่มองหาสังโยชน์อื่นแม้แต่อย่างเดียว ซึ่งเมื่อสัตว์ทั้งหลายประกอบแล้ว
กอคัง นี
ย่อมแล่น่ ไปท่องเที่ยวไป
เดี๋ยวเราไปหาเครื่องดื่มทานกันเย็นๆนะครับแล้วเดี๋ยว
ในวัฏสงสาร ตลอดกาลนานอย่าง
เราไปดูกันว่าเชฟโอ๊คจะทำอะไรเตรียมงานยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เหมือนอย่างตัณหาสังโยชน์
ไป
ภิกษุทั้งหลาย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอรับประทานอาหารที่ครัวสวนแก้วเลตตะลองแห่งนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่วันนี้เราจะไปลุยงานกันนะครับ ขอย้ำท่านผู้ชมนะครับ งานวันนี้ที่เราจะไปลุยกันคือการชิมอาหารคัดเลือกร้านอาหารที่อร่อยที่สุด สะอาดที่สุดและคุณภาพดีที่สุดมาอยู่ในวัดสวนแก้วนะครับ ในงานวัด Suan Kaew Food Festi-Wat นะครับผม ในวันที่ 22 ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับ ภายในงานนะครับจะเจอบูธร้านค้าต่างๆแม้กระทั่งของฝากของกินของอร่อย ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกับมี chef table ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ด้วยนะครับกับ 5 เชฟนี้เลย จองบัตรกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาบอกกันท้ายรายการนะครับ วันนี้ขอตัวไปรับประทานอาหารก่อน เดี๋ยวเราเจอกัน และตอนนี้ครับท่านผู้ชมเรากำลังจะเดินไปที่ สถานที่ถ่ายทำเกี่ยวกับการชิมอาหารของบูธในงาน Suan Kaew Food Festival ในครั้งที่ 2 นี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าบูธอาหารของร้านค้าไหนที่จะถูกเชฟทั้ง 5 เชฟคัดเลือก ว่าผ่านในครัว Suan Kaew Food Festi-Wat นี้นะครับว่ามีมาตรฐานและมีความอร่อย มากมายแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันที่ ตรงนู้นเลย และตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินเข้าไปในงานเดี๋ยวเราไปดูร้านค้าแต่ละร้านก่อนนะครับที่เขามานะครับว่ามีร้านไหนบ้างตอนนี้อยู่ข้างๆของผมนี่ก็คือเชฟนุ่นหนึ่งในคณะกรรมการนี่เชฟนุ่นเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของ 5 เชฟนะครับที่จะคัดเลือก ร้านค้าว่าอร่อยและมีมาตรฐานที่อยู่ในงานของ Suan Kaew Food Festi-Wat ในวันที่ 22 ถึงวันที่ 31 มีนาที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากัน ไป และนี่คือภาพของบรรยากาศนะครับในการคัดเลือกร้านค้าที่อร่อยและมีคุณภาพนะครับในครั้งที่ 2 เป็นการชิมครั้งที่ 2 ของ ชาเชฟนะครับในงานของครัวสวนแก้วนี้นะครับ เราจะเข้าไปชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เรามีร้านค้าต่างๆ ที่เรารอ standby อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราพาไปชมนะครับ แต่ละร้านว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกัน แล้วอันนี้นะครับเป็นภาพเบื้องหลังของบรรยากาศนะครับ ในการคัดเลือกนะครับในร้านค้าของ Suan Kaew Food Festi-Wat นะครับ ก็มีบูธร้านค้าต่างๆนะครับ ที่มารอให้เราคัดเลือกในส่วนนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพเบื้องหลังนะครับของการที่จะถ่ายทำในการชิมวันนี้นะครับ
ครับ
สำหรับผมนะ ตัวซอสเนี่ยอย่างที่จืดอย่างที่เชฟต้องพูดถูกต้องนะครับ เส้นบะหมี่ดูอร่อยมากนะครับ ตัวเส้นบะหมี่ทีนี้ในสิ่งที่ขาดหายไปในบะหมี่ชามนี้ก็คือเสน่ห์ของมัน เสน่ห์ของมันก็คือตัวของกระเทียมเจียว หรือว่าตัวของที่มันเป็นกากหมูหรืออะไรเงี้ยมันหายไปใช่ไหมครับ มันไม่มีอยู่ในนี้ นั่นคือเสน่ห์ของมันคือกลิ่นคือ flavor ของมันครับ ถ้าเรามีตรงนั้นนะทุกอย่าง perfect เลย แล้วก็มีตัวซอสที่มันมากขึ้นมากกว่านี้อย่างที่เชฟโต้งพูดนะครับ ทุกอย่างจะดีขึ้นเยอะเลยครับ
ใส่เลือดมายิ่งดีเพิ่มลูกชิ้น
คือตอนนี้นะครับตอนนี้เราผ่านไป
ลงไป เพิ่มลูกชิ้นลงไปลดฝุ่นด้วย
อยู่ประมาณถึง 4-5 ร้านแล้วนะครับ ก็
จริง
บางร้านก็มีผ่านบ้างนะครับ บางร้านก็ไม่มีผ่าน แต่ว่าเราก็ได้คำที่แบบ
น้ำซุปอะ
ติชมไปเพื่อที่ให้ไปปรับปรุงและพัฒนานะครับกับ
เซตแค่สองชิ้นเองเห็นไหม
นี่เห็นไหมครับ
เพราะว่าเลือด
เชฟก็
ใส่ใบเตยแต่มันยังไม่มีวิธีที่จะให้มัน
ยังเข้มข้นกับการที่ตัดสินอยู่นะครับ
ไม่แล้วแป้งมันบางด้วยเห็นไหม
อย่าลืมนะครับเรามาเจอกันในงานของ Suan Kaew Food Festival นะครับในวันที่ 22-31 มีนานี้นะครับ Suan Kaew Food Festi-Wat นะครับเราเจอกันแน่นอน นะครับผม คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่เขาขายเนี่ย ที่เคยเห็นทั่วไปใช่ไหมเขาก็จะทำโชว์ เขาจะทำโชว์เลย แล้วก็ลูกค้าก็สามารถเลือกไส้ได้ว่าจะเอาไส้อะไรอะไรอะไรไง
ใช่ใช่ ปากหม้อเป็นอย่างนี้
ได้เลย คุณผู้ชมครับตอนนี้เราผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณ 10 ล้านนะครับ เรายังเหลืออีกกี่ล้านนะครับเชฟโต้ง
18 ล้าน
เราเหลืออีก 18 ล้านเดี๋ยวเราจบร้าน part นี้แล้วเราก็จะพักเบรกก่อนเนาะ
พักเบรกครับ
เพราะว่าเราชิมกันไป 10 ล้านแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเราจะพักเบรกกินข้าว
ใช่ครับ
ครับดีครับ
ผมไม่ได้กินแล้ว <laughs> อิ่มก่อน
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่ part รอบบ่ายนะครับ อีกประมาณ 10 ล้านนะครับ นี่ครับอย่างน้อยนะครับขนมจีนผ่านนะครับขนมจีนผ่านนะครับ ขอเน้นในเรื่องนี้นะครับขนมจีนผ่านนะครับ
ไม่เลิก
แล้วนี่นะครับเชฟเป้นะครับเป็น1ใน 5 เชฟนะครับ ตอนนี้กำลัง enjoy ในช่วงพักเบรกใช่ไหมครับเชฟเป้
ครับพักกินข้าวฮะ
อ๋อพักกินข้าวนะครับจากเมื่อกี้ชิมไปแล้วนะไป 10 ร้านแล้วนะนี่พักกินข้าวนะครับเมื่อกี้แค่ชิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในงานของ Suan Kaew Food Festi-Wat นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับจอง chef table ได้ในเพจของสวนแก้วนะครับ เรามาเจอกันในงานนะครับ ผมนี่เชฟเป้นะครับ ตำนานขนมจีนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกับภารกิจวันนี้นะครับที่เราไป ชิมอาหารเป็นรอบที่2นะครับในส่วนของงานสวนแก้วนะครับ Food Festi-Wat นะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 22 ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับอย่าลืมนะครับ เราคัดสรรร้านค้าที่อร่อยที่สุดมีคุณภาพที่สุดแล้วราคาที่ จับต้องได้นะครับราคาไม่แพงเลยนะครับ กับงาน Suan Kaew Food Festi-Wat นะครับเราจะมีบูธร้านค้าต่างๆมากมาย 20 กว่าร้านถึง 30 ร้านเลยนะครับ ให้ทุกคนได้ชิมแล้วก็รสชาติที่ถูกปากคุณภาพที่ดีจาก 5 เชฟที่เลือกมาแล้วนะครับแล้วพบกันเดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์นะครับเราจะรวบรวมภาพเหตุการณ์ไว้ท้ายคลิปเลยแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไป เราจะพาไปที่ไหนอีกติดตามด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เชฟโอ๊คด้วยนะครับบ๊ายบาย
สักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลย